ดีครับ ช่องทิกกี้เวสตอนนี้เกมชื่อว่า Minecraft นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ dungeon กันอีกครั้งแล้วครับ ตอนนี้ผมไปเล่นนอกรอบมาก็ เอ่อ โอ้โห lag มากตอนตอนถ่ายคลิปเนี่ย โอ้แต่ก็ช่างเลย <gasps> โอ้ my god ไม่ไหว โอ้โห monster อย่างเยอะ โอ้โห ผมขอบอกว่าผมตายแน่ๆ ผมได้ไปแบบ ได้เหล็กมาแต่ก็น้อย ผมก็เลยเอามา craft ถังน้ำกับโล่กับ pickaxe แค่นั้นแหละครับ มา ตอนนี้ถึงเวลาสนุกแล้ววันนี้เราเราเราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ อือหือ สวัสดีเพื่อน วันนี้เราจะทำฟาร์มบนฟ้ากันนะครับ ถ้าทำฟาร์มข้างล่างผมเชื่อว่าไม่รอดแต้ๆโอเคครับ มาเดี๋ยว ผมได้ขุดดินมาครับ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขอด้วยครับ เพราะว่าน้องข้างบ้านผมเข้ามาแล้วเขาพูดมาก ใช่ มาครับมา โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขอด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นไปด้วยดีกว่า เผื่อได้ใช้ ใช่ โอเคมา ถึงเวลาลุย โอ้โห creeper มาจากไหน โอ้โห creeper ไม่เป็นไรนะ แต่แต่พวก โอ้โห โอ้โห creeper ตัวเดียวไม่พอ มาสองตัว what the fuck โอเคมาเลย มาเลย มาเลย ระเบิดใกล้ๆหน่อย ระเบิดใกล้ๆหน่อย ผมให้มันระเบิดนะครับ แต่ระเบิดไกลๆอย่าระเบิดใกล้ๆก็ ไหนวะไหนวะ ใครลงน้ำปะ อ้าว อยู่ใส่วะโอ้ยช่างให้ครับมา ตัวต่อไปมา ผมเชื่อว่าผมต้องปักท็อตข้างล่างให้เยอะเยอะกว่านี้ละอย่าจะตายซะ โอ้ย มานี่ โอ้ย อือหืออือหือเกินไป โอ้ยเยี่ยม โอเคตัวแรกผ่านไป กองโจรอยู่ไหน อืมโจรอยู่ไหน อ้าว โอเค โจร โจรไม่อยู่ครับ เวลานี้แหละ ผมขอปักท็อตก่อนนะครับ โอเค ท็อตผมก็ได้มาจากฐานนะครับ อือหือ อือหือ เสียงดังโคตร เดี๋ยวขอเวลาไปบอกก่อนนะครับ ว่าให้เบาเสียง โอเคครับ มาต่อเลย โอ้ โอเค นี่ครับ <laughs> สูงใจ สูงจัดจัด โอเค มา เดี๋ยวจะขึ้นไปกันเลยครับ ทำฟ้าเมื่อเดี๋ยวกันนะ เออ ใช่ลืมทำอันนั้นเลย พวกข้าว ใช่ เอาเป็นที่ทำข้าวนั่นแหละ ส่วนนี้ผมจะไม่ซ่อมนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะไปอยู่บน ผมคิดว่าผมจะไม่สร้างบ้านอยู่อยู่ในถ้ำนานครับ ก็เลยจะพังก็พังไปเลยเออ ตามใจชอบเลย พังไปเลย <laughs> เดี๋ยวเอาหินไปด้วยดีกว่า ใช้หินก็เปลืองเปลืองใช่ ผมก็ลงถ้ำไปผมก็ ตายไปหลายรอบมาก เพราะว่า ดูจากสภาพก็คือ จมน้ำตายใช่ครับ จมผมจมน้ำตายแล้ว แล้วตายเพราะนี่ไปหลายรอบก็คือตายเพราะ อันนี้แหละกำลังต่ออยู่ตกตกตลอดโอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขอด้วยนะครับ ตลอดคลิปนี่แหละ เพราะว่า ถ้าเสียงผมเบาไปก็โอ้ย เดี๋ยวขอใช้เวลาในการขึ้นตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันสูงโคตรดูสิ โอเค ผมว่าขึ้นมาได้แล้วแล้วนะครับ โอเคมา แล้วนี่ผมก็ทำน้ำ Infinity ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังทำไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวค่อยทำที่หลังนั่นแหละ โอเค ขั้นแรกผมจะทำฟาร์มอ้อยก่อนนะครับ เป็นฟาร์มอ้อยเล็กๆ ไม่ไม่ใหญ่เลยมาก โอเคมา ทำฟาร์มอ้อยแบบเล็กๆก่อน โอเคนี่ โอเค นี่ ตรงนี้ทุบ ผมไม่รู้นะ โอเค เรียบร้อย โอเค ฟาร์มต่อไปคือฟาร์มข้าว ตรงนี้ โอเค ต่อจากตรงนี้ใช่ไหม ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตักน้ำขึ้นบนเออ ผมก็แค่จะมาลงเอาลงน้ำแล้วผมก็เจอไอ้พวกเนี้ย ตอนนั้นมันมืดครับแล้วผมก็เลยนอนแล้วมันก็เกิดมา โอ้โห เอามาดีเพื่อน ผมพร้อมละ มา บุกมาเลย โอเค เข้ามา มาเลย อ่ะอ่ะถือช้อนมาเลยเขาบอกช้อนมันดีมากเลยครับ เพราะว่าช้อนมันสามารถขุดดินได้เร็วโคตร เออ มันดีเยี่ยม ก็ดีนะครับที่มัน drop ช้อน ถ้ามันไม่ drop ก็ ก็ไม่เป็นไรแหละ แต่ข้างนอกไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มาดิ มา มาดิ มานี่ มานี่เลย เออ ผมจัดการทีละตัวนะครับ ถ้ามันมาหลายตัวนี่ก็ โอเคมา แกตาย ตายสิ โอเคเยี่ยม ขึ้นมา ตายซะ <laughs> โอเค ตัวที่สองกำจัดสามมา ศพแรกผ่านไป ศพสอง ศพสาม ค่อยๆผ่านไป โอเค ศพสามไปละ ศพสุดท้าย ศพที่สี่ ก็บอกว่าศพสี่นี่มันยาก น่าจะยาก ไปไหนวะ เอ้า ยังไงยังไง มานี่ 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 มาแล้ว โหมันตีแรงมากเลยครับใช่ ตีทีเดียวลดไปครึ่งหลอดถ้าชุดเกราะผมไม่แข็งแกร่งพอขนาดถือแค่ช้อนนะครับเนี่ย เออ ไหนดูดิโลกโอ้โหโลกก็ ลดไปเยอะยังอยู่เหมือนกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการและส่วนส่วนการเลี้ยงสัตว์นะครับผมจะมาเลี้ยงสัตว์นอกรอบนะครับใช่ ถ้าคลิปมันแบบ เออเดี๋ยวผมจะแบบ ทำคอกไว้เฉยอะแล้วผมก็จะลากสัตว์เข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวขอใช้เวลาในการเติมน้ำขึ้นข้างบนก่อนนะครับจะเลี้ยงสัตว์ไว้ข้างล่างนี่แหละเออโอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำคอกสัตว์แล้วนะครับที่จริงก็ยังเอาน้ำขึ้นบนไม่เสร็จหรอกแต่ก็มาทำคอกสัตว์ให้ทุกคนดูก่อนใช่ คอกสัตว์ก็ทำข้างล่างนี่แหละครับ เป็นคอกสัตว์เล็กๆไม่ไม่ใหญ่มากแต่ก็ต้องเคลียร์พวก ดินตรงนี้ออก แต่ขั้นแรกก็ต้องไปนอนก่อน <laughs> เพราะว่าผมนั้นไม่กล้าอยู่ในความมืดตอนอยู่ใน add-on นี้ใช่ครับผมเคยลองเล่น add-on นี้แล้วแหละ แล้วก็ตายทุกครั้งตอนอยู่ในความมืด เคยท้าทายในด้านมืดครับแล้วนี่ก็ขุดเหมืองไปใส่นิดหน่อยใช่ ไปเล่นนอกรอบมา pickaxe เหล็กก็ยังไม่ได้ใช้ ผมคิดว่าใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมา ขับอาวุธโหดครับแล้วมั้งไม่รู้อะเดี๋ยวจะลองมาดูกันว่าเราเราจะทำทำอะไรกันดี โอเคถ้าถ้าผมคิดได้นะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตัดต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองมาดูผมจะลองไปหาที่ตัดต่อที่มันไม่ใช่ ที่ต่อรูปตัวทีใช่ โชคดีที่วันนี้ไม่มีตัวอะไรเกิดโอ้ย ชอบมาลงอยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ยเออ บ้านผมจะไม่ได้สร้างมันเป็นแค่ที่พัก ที่พักชั่วคราวใช่ครับ ไม่ใช่นะที่พักชั่วคราวกลายเป็นอยู่ช่วยตลอดกาล ก็เหมือนพี่แท็กเลยครับอ่าที่ผม ก็คือ add-on นี้ผมก็ ไม่รู้จักเองครับมีคนแนะนำมาคือ ช่อง ช่องอ่ะ ช่องที่เขาค่อยๆที่จะดังครับอืมใครๆเขาเขาเขาก็รู้แหละ ถ้าใครอยากรู้ก็ เดี๋ยว ก็มาไปหาดูกันเองแล้วกันครับว่าเขาชื่ออะไร แต่บางคนเขาก็รู้แล้วแหละโอเค เดี๋ยวทางเข้าของสัตว์ก็เอาไว้ตรงนู้นนะเออ แล้วหญ้าพวกนี้ก็บังจังเลย เออเคลียร์ไปหมดเลยยังไงล่ะ คนมันเทพอะครับเยี่ยม อ้าว เก็บน้ำไม่ทันเหรอ โอเคฟาร์มพวกนี้เรียบ เหมือนใช้น้ำถมมันก็ใช้น้ำถม เออ โอเคแล้วก็ ผมจะเอาไปประมาณสองคอกแยก แยกแยกกันนะครับคอกหนึ่งครึ่งโอเค ตรงนี้ก็ ผ่าศูนย์กลางไป โอเคเยี่ยม ส่วนก็ต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้ โอเคเรียบร้อย เออมันเกินนะ ใช่มันเกิน ถ้าเสียงเบาๆก็ขอไว้ด้วยนะครับ โอเคเยี่ยม ส่วนตรงนี้เหรอครับ ผมจะเอาเป็นแบบ ผมคิดนะ เอาเป็นแบบ กำแพงกั้น เออ ใช่ กำแพงกั้นครับ กำแพงกั้น อย่างนี้ เออ แล้วก็ปีนขึ้นไป เออ แบบเหมือนปีนบันไดอะครับ ใช่ ผมไม่อยากจะใช้ขนแกะ อืม ถ้าผมมีผมก็ใช้แหละ อืม แต่นี่ผมยังไม่มีไง ก็เลยต้องแบบนี้ไว้ก่อน ใช่ <laughs> วิธีการเข้าแบบขี้เกียจ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ต้องปักท็อตใช่ไหม ท็อตก็มีเยอะอยู่ พอสมควร แต่ว่าเอาไปทำอะไรหมดไม่รู้ ก็ลงเหมืองนั่นแหละครับ โอเค ปักฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ ไปปักฝั่งโน้นมั่งเลย โอเค ตรงนั้นแหละ เอ้ย ปัก โอเค เยี่ยม เดี๋ยวปักตรงหน้าแคมป์แหละ มาครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำฟาร์มข้างบนกันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวตัดตอนผมขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค ตัดกันเลย